หนึ่ง แป๊บนึงเขิน อืมแป๊บนึงโอเคหนึ่ง ฟังพร้อมกันนะอืม แป๊บนึงเขิน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Everybeam Channel โอเค วันนี้บีมไม่ได้มาคนเดียวอ่า วันนี้มากับเพื่อนด้วยอยากรู้ไหมคะว่าเพื่อนชื่ออะไรกัน ไปแนะนำตัวกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อตุ๊กตาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเหมือนค่ะ
สวัสดีค่ะ แตงไทยค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะยิมค่ะ
สวัสดีค่ะ มิมี่ค่ะ
เป็นบีมคนเดิมนะคะอ้าววันนี้พวกเรามาในคอนเทนต์อะไรกัน ไม่รู้ โอเคบอกให้ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาถามตอบบางคอมเมนต์ที่ส่งมาหรือว่าถ้าคอมเมนต์มาเมื่อคลิปที่แล้วแล้วก็รวบรวมเอามาใส่ในนี้ โอเคเราไปที่ คำถามแรกกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาที่คำถามแรกกันเลยนะคะ มาจากจังหวัดไหนกัน
ฉะเชิงเทรานะคะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
เชียงใหม่ค่ะ
นครปฐมค่ะ กรุงเทพค่ะ
สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการเหมือนกันค่ะคำถามที่สองก็คือ ยื่นไปทั้งหมดกี่ที่แล้วก็วิศวะหมดเลยหรือเปล่า
ส่วนตัวพี่ยื่นไปสามที่นะคะ ก็คือวิศวะบริหารและก็วิทยา
ยื่น
โอ้ยเหี้ยแต่ว่าสอบสอบแค่ลาดกระบังรอบสอง
นี่ยื่นที่ลาดกระบังที่เดียวเลย
อ่า
ยื่นไปเจ็ดที่ค่ะ
โอ้มีที่ไหนบ้างมีที่ไหนบ้าง
มี ลาดกระบัง พระนครเหนือ บางมด ศิลปากร นครปฐม เกษตรบางเขน มหาวิทยาลัยไทยญี่ปุ่น แล้วก็มขอนแก่น
เก็บทุกที่เลยเนาะ
โอ้ยเหี้ย
โอเคแล้วคนนั้นน่ะ โอเคเราไปที่คนต่อไป
ทำไมถึงทำกับฉันได้
อ๋อ
สอบโควต้าแล้วก็ แกดแพดอย่างเดียว
มั่นใจ
เออคนมันเก่งอะเนาะมันเก่งทุกเรื่องอะเนาะ
ของเราก็ยื่นแค่ที่นี่วิศวะหมดเลย
โอเคแล้วก็มาที่คำถามที่สามกันเลยนะคะ เข้ามารอบไหนกันแล้วก็อธิบายรอบของตัวเองอะไหนใครเข้ารอบหนึ่งยกมือขึ้นค่ะอะรอบหนึ่งเป็นยังไงกัน
น่าจะชิลที่สุดแล้ว
อ่าใช่ใช่
แค่แบบทำ port ให้แบบเข้าตาคณะกรรมการ
อ่าใช่ ส่วนใหญ่เขาดูเกรดอะเนาะใช่ไหม
ใช่
เออเกรดตอนรอบเรานี่ rate เท่าไหร่
ก็เขาจะเอาวิชาหลักที่เขากำหนดอะก็จะเป็นพวกฟิสิกส์เคมีคณิต
อังกฤษ
ประมาณนี้ใช่
สี่วิเออสี่วิชานี้รวมกัน จี พี เอ ต้องได้ สามจุดห้า ขึ้นไปใช่แต่ยกเว้นภาคอะไรนะภาคไฟภาคโย เออภาคเคมีอะไรเงี้ยจะต้องสี่วิชานี้ต้องรวมกันได้ สามจุดแปด อันนี้อิงจากปีสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ถ้าน้องรุ่นอื่นอะไรเงี้ยก็ต้องไปดูกำหนดการของรุ่นน้องเองเพราะมันก็มันจะไม่เหมือนกันอะเนาะใช่ใช่
แล้วก็รอบหนึ่งเนี่ยของลาดกระบังอ่ะมันจะมีทั้งหมดกี่โครงการนะรอบเราอ่ะรุ่นเราอ่ะก็จะมี
เรียนดีช้างเผือก
อืม
โอลิมปิก
แล้วก็เกียรติบัตรวิชาการคือเนี่ยเข้ามาเกียรติบัตรวิชาการอันนี้
เอ่อเรียนดีช้างเผือก
อืม
เกียรติบัตรวิชาการ
เรียนดีช้างเผือก
อ่าอ่ะไหนใครยื่นรอบสองยกมือ อ่ะโอเคไหนเราอธิบายรูปรอบของตัวเองสิ
ก็ต้องดูเกรดด้วยปะ
เออ
อ่าใช่ก็ต้องดูเงื่อนไข
เพราะว่าเออถ้าผ่านเงื่อนไขก็ต้องมาสอบข้อเขียน
สอบที่มอ
ข้อเขียนเป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่าสอบเป็นข้อเขียนแต่ว่ามันเป็น choice
เออมันก็เป็น choice มันก็เหมือนเหมือนพวกสอบ แกด แพด อะไรพวกนั้น
แต่ แต่มันจะ
แต่คิดว่าง่าย
ง่ายง่ายกว่า
มีแปดสิบข้อปะ
อ่าจำนวนข้อเยอะ
แปดสิบประมาณถึงร้อย
แต่เวลามันพอนะ
ใช่ก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ทันมันก็ยังทำทัน
อืมแต่จะบอกว่ารุ่นเราอ่ะเป็นรุ่นโควิดจริงๆแล้วแต่รูปรอบหนึ่งอ่ะโชคดีที่รอบรอบหนึ่งแบบ
ได้มา
เออโควิดยังไม่มาก็เลยแบบสัมภาษณ์แบบ face to face ได้แต่จะบอกว่ารอบสองเนี่ยไหนเอาไหนลองเล่าดิประสบการณ์การสอบสัมภาษณ์ออนไลน์เป็นยังไง
จะเป็นเขาส่ง
เขาจะให้
ข้อมูลมาว่าโอเคเนี่ย จะให้อัดคลิปให้พูดอะไรเกี่ยวเออเกี่ยวกับอะไรบ้างแล้วเราก็ต้องแบบว่าเตรียมสคริปต์แล้วก็อัดคลิป
แล้วก็ส่งใน Google Form
อ่า
แบบตามวันเวลาที่กำหนด
อืม คำถามที่สี่ก็คือทำไมถึงเลือกเข้ารอบนั้นอ่ะรอบหนึ่งรอบเออทำไมเราถึงเลือกเข้ารอบหนึ่งกัน
มันสบายสุดแล้ว
เออใช่
คือแบบเกรดมันถึงอ่ะมันก็อยากยื่นไปก่อนเผื่อไง
เหมือนกันไหมเหมือนกันทุกคนไหม
ใช่แต่ว่าแล้วอย่างของของเราใช่ปะ
อืม
ของเรา
ได้ได้
ได้อย่างของเราอ่ะตอนแรกก็แบบคิดคิดนานมากว่าจะสมัครดีไหมคือเกรดมันถึงแต่มันมันไม่ได้แบบสูงขนาดนั้นอะแต่ว่าเออพี่ๆคนรอบข้างก็บอกว่าเออลองยื่นดูสรุปก็คือได้รอบแรกก็อยากบอกน้องว่าเออยื่นไปเถอะ
อืมใช่มันไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหมมันเหมือนมันสบายใจก่อนคนอื่นเขาด้วย
อ่ะเนี่ยมาที่รอบสองรอบสองทำไมถึงเลือกเข้ารอบสองกัน
ไม่เพราะว่ารอบแรกเราไม่ได้มีแบบผลงานโดดเด่นขนาดนั้น
อ่า
แล้วก็คิดว่าแบบการสอบก็แบบน่าจะดีกว่าอะไรอย่างงี้
อืมอืมอืม
แต่เนี่ยรอบแรกไม่ติด
อืม
ก็เลยก็เลยมาลง
นี่อยากเสริมน้อง
อ่าว่าว่า
อยากเสริมว่าแบบเอออย่างที่หวนบอกอะว่าแบบ รู้สึกว่าผลงานตัวเองอะมันไม่ได้โดดเด่นใช่ป่ะเลยไม่ยื่นอันนี้อยากบอกน้องว่าลองยื่นก่อนก็ได้บางทีผลงานเราไม่ต้องโดดเด่นขนาดนั้นอะ
ใช่
เพียงแค่เราสัมภาษณ์ดีหรือว่ามีทัศนคติที่ดีเวลาตอบอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบ
รับเราเหมือนกัน
เครื่องราง
ที่อื่นก็
เครื่องเครื่องรางอ่ะเขาประมาณว่าถ้าคนจะเข้าภาคเนี้ยจะต้องแบบพูดภาษาอังกฤษค่อนข้างนิดนึงเพราะว่าคำถามแรกที่สัมภาษณ์มันแบบ
ให้ให้พูดเป็นภาษาอังกฤษเลยอ่ะ
มีมีโต๊ะบนเวทีอะที่มีอาจารย์อินเตอร์แล้วเขาสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อเออคือต้องต้องต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าแบบแบบเราสัมภาษณ์ที่ slope ห้อง slope ลาดกระบังก็คือแบบจะเป็นห้องที่ใหญ่แล้วมันจะมีชั้นล่างกับจะมีชั้นบนแต่เนี่ยโดนชั้นล่างก็เลยไม่ค่อยโหดเท่าไหร่
ใช่ใช่ชั้นล่างเหมือนกัน
แต่จะบอกว่าเราไม่มีสิทธิ์เลือกโต๊ะสัมภาษณ์นะคือเขาจะ random ไปเลยใช่
โอเคแล้วคนอื่นอะขิมทำไมถึงเลือกเข้ารอบสอง
ว่า มันก็เตรียมตัวจะสอบอ่ารอบสามอยู่แล้ว แกด แพด
อืม
แล้วก็วันสอบเนี้ยมันใกล้ๆกันหมดเลยก็เลยเลือกที่จะสอบ แกด แพด ด้วยแล้วก็สมัครรอบสองไปด้วย
อืม
เพราะคิดว่าไหนๆก็อ่านมาแล้วก็สอบ
ให้คุ้มสอบหมด
ก็สอบสอบไปให้หมดสอบ
ไหนๆก็อ่าน
เออไหนๆก็อ่านหนังสือมา
โดนคำถามอะไรบ้างตอนสัมภาษณ์
ก็อย่างแรกก็แนะนำตัวเลยเนาะ พูดให้เป็นตัวเองเลยอะแบบ ไม่ต้องพูดตามสคริปต์ที่เราท่องมา
ไอ้รอบสองอะโดนอะไรบ้าง
ก็ก็แนะนำตัวอ่า
แล้วก็
ข้อดีข้อเสีย
ข้อดีข้อเสีย
ของตัวเองอะนะ
อ่าใช่แล้ว
เราต้องแก้ไขยังไงปะ
อ่าแล้วก็วิธีแก้ไขแล้วก็ประสบการณ์ที่คิดว่า
ผ่านไปได้ยังไงอะเออกดดันแล้วผ่านไปได้ยังไง
ที่สุด
โอ้
ของรอบหนึ่ง
นะเครื่องรางรอบหนึ่งไม่ชิวนะ
อ่ะเอออันได้อยากรู้อยากรู้เล่ามาเล่ามา
คือมันคือมันแบบคือเครื่องรางมันจะเกี่ยวกับระบบขนส่งทางรางใช่ป่ะพวกแบบรถไฟรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยคือความรู้ต้องแน่นมากจริงๆถึงจะติดอะอย่างแบบนี่โดนแบบคำถามแรกก็คือแนะนำตัวซึ่งอันเนี้ยแบบไฮไลท์เลยนะคือมันต้องแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด ภายในสองนาทีคือต้องแนะนำตัวต้องพูดอะไร
เสร็จก่อนได้ไหมสอบเสร็จก่อนสองนาที
ไม่ได้คืออาจารย์เขาจะแบบเริ่มเลยครับอะไรเงี้ยแล้วก็พูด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 แล้วคำถามที่โดนอ่ะคือเป็นคำถามความรู้ทั้งนั้นเลยแบบ
เช่น
อย่างเช่นเนี่ยระบบขนส่งคืออะไร รถไฟฟ้าความเร็วสูงคืออะไรคือต้องตอบแล้วก็ อันเนี้ยไฮไลท์เลยคือประมาณว่ารถไฟฟ้าความเร็วสูงคืออะไรในประเทศไทยมีทั้งหมดกี่สายสายสีอะไรบ้างอยู่ที่จังหวัดอะไรบ้าง คือเขาโหดโหดประมาณนี้แล้วก็ถามว่าประมาณว่าหลักสูตรปีปัจจุบันคือปีพศอะไรถ้าเรา ถ้าเราติดเข้าไปจะเป็นรุ่นที่เท่าไหร่
ของรอบหนึ่งอ่ะมีมันจะมีเปิด port มีเจอแบบให้จี้กิจกรรมถาม
อืมใช่เหมือนกันโดนเหมือนกัน
เนี่ยโดนเลือกว่าให้เลือกมาหนึ่งกิจกรรมที่คิดว่าใน port เล่มเนี้ยที่คัดมาทั้งหมดอ่ะให้คัดมาอีกแค่อันเดียวอ่ะว่า
เหมือนกัน
อยาก present เออ
อ่าเหมือนกัน แล้วก็แบบประมาณว่าทำติดที่นี่จะอยู่หอไหม เออแล้วก็แบบเรียนหนักนะหนูไหวหรอ อะไรประมาณ
คล้ายๆพี่
ตอนนั้นก็
เรียนแล้วเกิดความเครียดอย่างเงี้ยทำยังไงเคยเล่นกีฬาไหมเล่นกีฬาอะไรเคยเป็นนักกีฬามาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
บอกว่ามีบางภาคเขาไอ้นี่ด้วยนะเขาเรียกอะไรให้ทำโจทย์อ่ะ
ใช่
เออใช่ใช่เคยได้ยินเหมือนกัน
โยธาไม่ก็เครื่องกลอ่ะได้ยินว่าเขาแบบแจกกระดาษเลยให้ทำโจทย์
อืม
อ่ะอันนี้สัมภาษณ์แบบซีเรียสกันไป
อืมใช่
โต๊ะนี่ค่ะ
ไหนเขาถามว่าอะไรบ้าง
อันนี้สัมภาษณ์กับพี่ต้อม
อืมพี่ต้อมพี่ต้อมคือใครพี่ต้อมก็คือคนที่เป็น
อาจารย์ภาค
เออเป็นประธานภาคอุดเลยใช่เป็นหัวหน้าภาคเลยอ่า
เออแล้วก็อาจารย์ภาคฟูดอีกคนคำถามคือชิลชิลมาก
อืม
ตอนแรกเขาก็ให้แนะนำตัวแล้วเขาถามว่าชื่อเนี่ยแปลว่าอะไรชื่อชื่อจริงอะนะ
อืม
เออนี่ก็ตอบไป
อยากรู้ทำไมวะ
ไม่ต้องกระซิบ
ต้องดูอยู่นะ
ผมก็อยากรู้ไม่ได้หรือไง
คลิปนี้ออกไปโดนเรียกทั้งกลุ่มของกู
แล้วคำถามสำหรับน้องๆก็คือ ที่มาจากต่างจังหวัดก็คือทำไมไม่เรียนมแถว แถวบ้านล่ะเขาถามว่า แล้วแบบเคยมาที่นี่ไหมก็บอกว่าไม่เคยมาเพราะว่าแบบทำกิจกรรมเยอะเขาก็บอกเออดูจาก port ก็รู้อยู่
คำถามที่เจ็ดก็คือไหนลองเล่า moment ตอนที่ตัวเองติดน้อยอ่าตอนที่ตัวเองติดเนี่ยทำอะไรอยู่รู้สึกยังไง
คือช่วงนั้นเป็นช่วงสอบของที่โรงเรียนก็เลยวันละเราเราเนี่ยสอบอ่ะก็คือหยุดวันเป็นวันเนี้ยแล้ววันนั้นเป็นวันที่หยุดอ่านหนังสือสอบพอดีก็หยุดอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็แบบดีใจกรี๊ดแล้วก็มีน้ำตาซึมแต่ก็แบบไม่ได้ซึมขนาดนั้นคือรู้สึกว่าแบบมันตื้นตันอะว่าแบบติดแล้วทำได้แล้วอะไรประมาณนี้
ใช่อ่าแล้วของตอตอ
ของนี่ก็วันนั้นอะไม่สบายก็แบบเออมันเป็นจำได้เลยว่าเป็นวันอังคาร
หายเลย
จริงไหมเนี่ยโอ้โห
คือเราอะก็นอนเพราะเราป่วยใช่ไหมเราอะกลับบ้านมาครึ่งวันเออเราป่วยทีนี้เพื่อนก็โทรมาว่าแบบเฮ้ยติดนะ
หุยพูดขนลุกเลยอะ
เราตื่นเลยนะก็คือจากที่แบบป่วยๆก็คือหายเลยใช่
ก็คือ
ป่วยจริงเปล่าก่อนป่วยจริงเปล่า
ป่วยจริงเปล่าป่วยการเมือง
ตอน
คือมันก็ดีใจแหละ
ตอนนั้นทำอะไรอยู่ตอนนั้นทำอะไรอยู่ตอนรู้ว่าเต็งติดอะ
ดูหนังมั้ง
ดูหนังกับใครดูดูกับใครดูกับใคร
โอ้ยเหี้ย ก็พอพอมันรู้ว่ามันประกาศแล้วอ่ะมันก็ดีใจแหละแล้วก็ไปบอกพ่อบอกแม่อะไรอย่างงี้
แล้วสรุปดูหนังกับใคร
เออ
ตกลงใคร
ดูคนเดียว
ทำไมต้องคิดด้วยวะ
แล้วแต่ใครล่ะรู้สึกยังไง
ไอ้ตอนนั้นเรียนชีวะอยู่
อ๋อเล่นกับใครนะเล่นกับใคร
ข้างๆเป็นใคร
อ๋อ ดีนะกูพูดไปแล้ว
เรียนในโรงเรียนก็วันอังคารเหมือนกันเรียน
อืม
ก็เลยแบบเขาบอกว่าประกาศแล้วนะเขาบอกในกลุ่มอะไรเงี้ยก็เข้าไปดู
อืมอืม
ก็ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากนั่งเขย่าแขนเพื่อนเพราะว่ากรีดไม่ได้ครูยืนอยู่หน้าห้อง
โอเคแล้วน้ำฟ้าล่ะ
อันนี้คือติดรอบสองใช่ไหมมันก็เลยแบบคือมันปิดเทอมหมดแล้วสอบเสร็จทุกอย่างหมดแล้วตอนนี้ประกาศอ่ะก็นอนปกติแล้วทีเนี้ยเออต้องบอกก่อนว่ารอบสองอ่ะมันเลือกได้สามอันดับ
อืม อืมใช่ใช่
เออก็คือเนี่ยเลือกไปทั้งหมดสามอันดับก็คืออันดับแรกเป็นขนส่งทางรางแล้วก็อันดับสองเนี่ยเป็นอุตสาหการอันดับสามเป็นโทรคมนาคม
อืม
แล้วทีเนี้ยพอเข้าไปดูอ่ะมันก็ต้องไปดูอันดับแรกก่อนใช่ไหม
ใช่
เออคือ
มัน
เป็น moment ที่แบบว่าเราเลื่อนอ่ะเราเลื่อนหาชื่ออ่ะ
อ่า
เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปจนคนสุดท้ายแล้วมันไม่มีชื่อเราเออมันไม่มีชื่อเรา มันก็แบบตอนแรกมันก็ fail นะแบบเกือบจะร้องไห้อะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยมันก็มีแบบความคิดหนึ่งอ่ะเข้ามาในหัวว่าแบบเฮ้ยมันอาจจะติดอันดับสองก็ได้นะเว้ยก็เลยเลื่อนต่อไปที่วิศวะอุตสาหการแล้วก็ไปเจอชื่อตัวเองอะอยู่อันดับสุดท้าย
โหลุ้นแทนเลยอ่ะ
ใช่คือคือมันเหมือน feel ประมาณว่าแบบเครื่องรางมันรับสิบสามอย่างเงี้ยรับสิบสามคนแล้วเราเป็นคนที่สิบสี่พอดีประมาณ
Oh my god
เขาก็เลยปัดไปอยู่เป็นคนสุดท้ายของภาคอุดก็คือไปเติมให้มันเต็มประมาณนั้นอ่ะ
เออแล้วพอพอรู้ก็คือแบบร้องไห้อะตอนนั้นอยู่ชั้นสองอะแล้วแม่เฝ้าร้านอยู่ข้างล่างวิ่งลงมาหาแม่แล้วก็มากอดแม่แล้วก็ร้องไห้แล้วแม่ก็แม่ก็งงว่าแบบเป็นอะไรร้องไห้
มึงไม่บอกแม่ก่อนวะ
คือคือมันคือมันตกใจอะวิ่งลงไปเจอแม่คือวิ่งเข้าไปกอดเลยอะแม่ก็แบบตกใจมาก
กอดใครกอดใครกอดแม่อ๋อ
แล้วได้ไปกอดใครหลังจากนั้นอีกเปล่า
ไม่มี
โอเคขิมตอบ
ตอนประกาศเขาประกาศสายๆนะ
เออ
ใช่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 
แล้วกูตื่นแล้วคือสาย
อ่ะแล้ว
ใช่อะไรใช่อะไรรอบสอง
มันก็
อะไรอ๋อใช่ใช่
สายถูกแล้ว
ของเราบ่ายของเรา
อ๋อใช่ใช่เออกูก็ใช่หมดเลย อ่ะ
แต่เหมือนตอนประกาศอะเหมือนตอนนั้นอะยังบอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจขนาดนั้นว่าโอเคจะจะเอารอบสองหรือรอบสามเพราะว่ารอบสามมันก็ยื่นไปแล้ว
อืม
อ่าก็ยังคิดอยู่ว่า ได้รอบสองมันก็ยังไม่ได้แบบ ตื่นเต้นขนาดนั้นอะเพราะว่าเราก็ยังคิดว่าเอ้ยหรืออาจจะไปเอารอบสามอยู่
อืมอืม
คนมันเก่ง
เขาเก่ง
คนนี้เขาเก่ง top ภาคแหละ
อ๋อของเราตอนนั้นไปเข้าค่าย แล้วก็เหมือนแบบ
ใครเข้าค่าย
เข้าค่ายกับใคร
เป็นค่ายเป็นกลุ่มสภานักเรียนไปเข้าค่ายกับคุณครูกับเพื่อน คือตอนนั้นอะที่ค่ายเขาไม่ให้เล่นมือถือ ก็คือแบบนั่งทำกิจกรรม แล้วก็แบบแชทอะเด้งหนักมากจนต้องแบบไปหยิบโทรศัพท์มาเปิดดูอะก็เลยรู้ว่าอ๋อติดแล้วแล้วก็แบบดีใจมาก แล้วก็เพื่อนสนิทนั่งอยู่ข้างๆพอดีก็เลยแบบไปนั่ง
เพื่อนสนิทเหรอ
ร้องไห้
อุ้ย
สนิทแค่ไหนสนิทแค่ไหน
สนิทตั้งแต่มต้น สนิทตั้งแต่มต้น
มาถึงคำถามที่เก้า
ใครนอนหอบ้างแล้วก็มีวิธีการเลือกหอยังไง ใครนอนหอบ้างยกมือขึ้น ทุกคนเลยนะคะ กลุ่มเรานอนหอกันหมดเลยเป็นเด็กหออ่ะก็คือจะบอกก่อนว่าหอที่พวกเรานอนเราจะ มันจะมี
อยู่ในโซน
เออมันอยู่ในโซนเดียวกันแต่มันก็จะมีสองคนก็คือน้ำตอตอกับน้ำฟ้าที่เดินออกมาหน่อยประมาณห้าร้อยเมตรได้ไหมสามร้อยเมตรห้าร้อยเมตรได้ไหม
ประมาณนิดหน่อย
อืมใช่
เดินได้
ใช่คือมันพอเดินได้มันก็ไม่ได้ถ้ามันไม่ได้แบบร้อนหรือถ้าเราไม่ได้ตื่นสายเนี่ยมันก็พอเดินได้ถูกไหม
แต่มันร้อนตลอดเวลา
เออใช่ประเทศลาดกระบังอะใช่คืออ่ะคือจะบอกว่าหลังหอที่เราอยู่มันก็คือหลังคณะเลยถูกไหมมันจะเป็นเราจะอยู่โซนเกกีงามอ่ามันจะเป็นเกกีงามหนึ่งเกกีงามสองเกกีงามสามแล้วก็เกกีงามสี่แต่ว่าเกกีงามสี่อ่ะเป็นร้านอาหารใช่เป็นสวนอาหาร อืม
อ่ะถามว่ามีวิธีการเลือกหอยังไง อืม
คิดว่าต้องมาเลือกด้วยตัวเอง
ใช่
แล้วก็อยากว่าตัวเองอยากได้อะไรบ้างอะไรเงี้ย
เอาถามถามแตงไทยก่อนแตงไทยอยู่ต่างจังหวัดเลือกหอยังไง
คือตอนแรกอะพ่อจะเข้ามา หาญาติพอดีเขาก็เลยแวะมาดูให้ก่อนเพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงสอบ final เราอะช่วงมีนาอะไรเงี้ยเออแล้วก็เลยมาไม่ได้แล้วทีนี้พอสอบเสร็จปุ๊บ ติดโควิด
ไม่มึงติดใช่ไหมมึงติดโควิด
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
<laughs>
ตายแล้ว
มันสนามบินมันก็ปิดหมดมาก็ยากเดินทางยากมากช่วงนั้นก็เลยแบบไม่ได้มาก็เลย choice มันก็เลยเหลือแค่ที่พ่อมาดูให้
อืมแล้วน้ำฟ้าน้ำฟ้าอยู่ต่างจังหวัดเหมือนกัน
ก็เข้ามาดูด้วยตัวเองเลยเพราะว่า
เข้ามากับใคร
มากับน้า
อ๋อ
อ๋อ
ซื้อทั้งตึกเลย
เออเขารวยเขาทั้งรวยทั้งเก่งอะเนาะ
ฉันให้ตายเสียยัง
ซื้อทั้งตึกก่อนแล้วค่อยเลือก
ตอนแรกจะฟังจะฟังรีวิวจากพวกรุ่นพี่ก่อนอ่าว่าหอไหนหอไหนดีหอนี้ไม่ดีนะหอนี้ดีแล้วก็ดูว่า หอไหนมันสะดวกเราเช่นแบบว่าอ่ะเกณฑ์หนึ่งอ่ะมันใกล้มอก็จริงแต่ถ้าแบบว่าเราอยู่ลึกๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากแบบเดินมาข้างนอกแบบไกลๆแบบดึกๆเงี้ยเดินออกมาคน
เดียวมาซื้อของกินข้างนอกคนเดียวเออมันมันน่ากลัว ก็เลยเลือกเลือกใกล้ๆไปด้วยแล้วก็เลือกที่แบบว่าเออ feedback ดีๆหน่อยที่แบบรุ่นพี่บอกโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วก็มาที่ข้อต่อไป
อยากบอกอะไรกับคนที่คิดว่าวิศวะเหมาะกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิง
ก็จริงค่ะมันก็ใช่
หรอเราว่าไม่ใช่
แต่ว่าถ้าเราแบบ
อ้าวถามถามความเห็นคนที่ว่าใช่ก่อนทำไมถึงคิดว่าใช่
ไม่อย่างแบบอย่างลงช็อปใช่ปะก็คืออย่างผู้ชายเขาจะแบบมีความแข็งแรงมากกว่าเราอะเราแค่แบบทำอะไรนิดหน่อยแล้วก็
เหนื่อยเจ็บ
เออใช่แล้วก็เจ็บแล้ว
ไม่อย่างเราก็ใช้แรงไม่ได้เยอะเท่า
ใช่แล้วแบบแรงน้อย
แต่แต่ถามว่าจบไปการทำงานมันทำได้ไหมก็ทำได้
ทำได้
วิศวะมันไม่ได้มีแค่แบบไปทำงานแบบใช้แรงอย่างเดียวนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีเยอะมีหลายอย่างที่แบบบางทีผู้หญิงอาจจะทำได้ดีกว่าผู้ชายก็คือแบบผู้หญิงเราจะเป็นคนเขาเรียกอะไร
detail
เออรายละเอียดดีกว่าอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเออบางอย่างก็อาจจะทำได้ดีกว่าผู้ชาย
อะไร อย่างแบบอย่างอย่างถ้าเราทำไม่ได้ก็จะแบบมีเพื่อนมีแบบมีพี่ๆเขาก็ช่วย
คือมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นที่แบบเป็นผู้หญิงมาแล้วทำไม่ได้เลยไม่เคยทำเลยจะแบบได้ไหมคือ
มันเรียนได้
เออเพื่อนใน sec เพื่อนอะไรที่เขาเป็นผู้ชายเขาก็จะแบบช่วยเรา
เพื่อนนอก sec ก็ช่วยใช่ไหมน้ำฟ้าแบบ เพื่อนใน sec ก็ช่วยใช่ไหมแตงแบบที่คำถามต่อไปวิธีการเดินทางมามอเดินทางแบบไหนกันมาบ้างคะพี่
ๆคลาน
เดิน เดินเดิน
แต่ของแตงจะเป็นเครื่องใช่ไหมของแตง
ไม่ของแตงสไลเดอร์ออกมา
สไลเดอร์
อ๋อ
กูกูมาตั้งแต่แบบเราเปิดเทอมสิงหาใช่ปะกูมาตั้งแต่เมษาเดินมา
Okay. Yeah.
โอ้โห
พี่ตู
ถามจริงแต่ก็เครื่องสรุปแตงก็คือนั่งเครื่องอ่าแล้วน้ำฟ้าล่ะ
เครื่องยนต์
ก็มันมันมาได้คือนครปฐมมันเครื่องมันใกล้
เครื่องบินเครื่องบิน
มันมันใกล้ไอ้นี่มันใกล้เขาเรียกอะไรใกล้กรุงเทพอยู่แล้วอ่ะมันมาได้หลายทางมากแบบ
แล้วทางที่น้ำฟ้าถนัดที่สุด
รถตู้
อืมอ่ะแล้วขิมมาขิมมามอยังไง
นั่งรถมา
เดี๋ยวนี้มีคนขับไปส่งที่นนท์บ่อยๆนี่
พ่อพ่อ
อ๋อโอเค
เอาพ่อไม่เฝ้าร้านเหรอ
กูขับเองก็ได้
ของเราจะนั่งบีลงพญาไทแล้วก็นั่งจากพญาไทมาลงแอร์ลิงลาดกระบังแล้วก็นั่งสองแถวรถแดงเข้ามอแล้วก็นั่งวินเข้าหอหลายต่อเหมือนกัน
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันนั่ง บี ที เอส
แล้วก็อีกทางก็คือรถส่วนตัว
อืม
ใดๆคือลงอนุสาวรีย์ให้ได้
อืมใช่
แล้วก็คือมันก็ขึ้น บี ที เอส ขึ้น เอ็ม อาร์ ที
ใช่ใช่
เพราะมันเชื่อมมามา
บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที หรือรถอะไรเงี้ยมันมันลงลาดกระบังเยอะรถไฟเหมือนกันนะ
เออ
เอออันนี้เรา
รถไฟ
แต่ก็ก็คืออยู่แปดริ้วใช่ไหมก็จะส่วนมาก
แปดริ้วจังหวัด
ฉะเชิงเทรา
ประเทศประเทศ
ประเทศฉะเชิงเทราค่ะประเทศแปดริ้วอะไร มีสองแถวมาลงลาดกระบังเหมือนกันแล้วก็จะมีรถไฟคือส่วนมากอะ เราจะขึ้นรถไฟกันเพราะว่ามันมาถึงมอเลยอ่ะมันมาจอดหน้ามอ
ใช่ใช่มันมีสถานีเขาเรียกสถานีอะไร
สถานี
ใช่เดี๋ยวขึ้นรูปสถานีไว้ให้
มันเป็น location ที่คนจบชอบไปถ่าย
ใช่เห็นเป็นจุดเช็คอินอะเนาะ
ใช่
คนไม่จบก็ถ่ายปะ
ใช่
อย่างเราไม่น่าจบ
ว่าปีหนึ่งเรียนหนักไหมโอ้พอเราสอบเข้าเข้ามาเนาะสอบเข้ามันก็หนักแหละอ่ะพอเราเข้ามา
ก็หนักกว่า
เราดีใจเหมือนตอนสอบเข้าหรือเปล่า
อยากลาออก
อยากบอกน้องให้หนีไป
นรกที่เรา
เอ้ยมันก็ไม่ได้นรกมันก็ไม่ได้นรกขนาดนั้นอ่ะ
แหมกัดมันพูด
ดึงขึ้นมาหน่อยดึงขึ้นมาหน่อยก็ก็สนุกดีใช่เคมีที่เรารัก
เคมีคือแบบ
แต่แต่จะบอกสำหรับคนที่ไม่ถนัดเคมีที่เข้ามาภาคอุดคือเจอแค่เทอมเดียว แต่เทอมเดียวก็
ให้ให้
ปีหนึ่ง
เรียนเหมือนกัน
ยกเว้นภาคยกเว้นคอมคอมจะไม่เจอเคมี
ไม่ต้องกลัวให้เพื่อนช่วยช่วยพยุงขึ้นไป
ใช่
ใช่
แบกๆกันไป
ค่อยๆพยุงกันไป
ใช่
คือมันจะมีวิชาใหม่เหมือนกันนะ คือมันจะมีวิชาที่เราเรียนแล้วก็คือพวกฟิสิกส์อ่ะเคมี มีอะไรอีกอ่ะ cal cal หนึ่งนะ cal หนึ่งใช่ แล้วมันก็จะมีวิชาใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาคอม computer programming แล้วก็ material
แมคคา
mechatron
ดอ
mechanic mechanic
ไฮไลท์ภาคอุด drawing
เรียนไม่เหมือนคนอื่น
ใช่ เราได้บอกไปยังว่าภาคอุดจะมีทั้งหมดสามสาขา
อย่าง
อ่าโอเคงั้นเราบอกกันเลยภาคอุดมันจะมีทั้งหมดสามสาขาเนาะ สาขาแรกคือสาขาอะไรคะ
วิศวะอุตสาหการ
อ่ะภาคอันนี้คือที่เราเรียกกันว่าอุดหลัก อ่ะอุดหลัก อันที่สองก็คือวิศวะอะไร
เอ่ออุดออกแบบ
ออกแบบก็คือดีไซน์อะเนาะ
ใช่
ตอนนี้ตัวนี้จะเจอเหมือนรุ่นพี่บอกว่าเจอ drawing แปดตัว
มันเรียนกับอาจารย์ถาปัดด้วยนะ
อ่า
โคตรโหด
ชื่อชื่อมันก็บอกแล้ว
ไม่แต่เหมือนเขาจะเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อไปเป็น
เป็น
วิศวกรรม
การผลิตอะไรอย่าง
อืมเออแล้วก็อันที่สามก็คือ food ก็คือวิศวกรรมอาหารใช่ประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้พวกเรายังบอกไม่ได้ว่าพวกเราอยู่สาขาไหน
เพราะว่าเราจะเลิกกันปีสองก็คือน้องๆต้องเข้าอันนี้มาก่อนแล้วก็พยายามสะสมเกรดเพื่อที่จะไปเลือกกันที่ปีสองว่าอยากได้อะไร
ใช่โอเคไว้พวกเราอยู่สาขาไหนกันเอาไว้จะมาอัปเดตให้ฟังเนาะว่าสาขาตัวเองเป็นยังไง ไม่เก่งฟิสิกส์กับเลขเรียนวิศวะได้ไหมคะพี่พี่
ถามว่าได้ไหมได้
ได้
แต่ลำบาก
ลำบาก
ยอมรับจริง ๆ ว่ามันจะลำบากมากถ้าไม่เก่ง
ต้องขยัน
อื่นนิดหน่อยอ่ะ
คือคนอื่นเขามีพื้นฐานไอ้เรื่องฟิสิกส์กับเลขอะ
อย่างน้อยก็คือต้องต้องหัวไวนิดนึงอะเนาะใช่
คืออาจารย์เขาจะสอนแบบ มันไม่เหมือนมัธยมนะที่จะแบบมาสอนแล้วเข้าใจไหมเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจอธิบายซ้ำนะ ไม่ค่อยไม่ค่อยจะมี
ไป เรื่อยๆของเขาเลยอะเพราะเขาถือว่าเราเรียนมาแล้วอะ
อืมใช่
เก็บอิงกลุ่ม
หรือหรือไม่ถ้าไม่เก่งก็ต้องแบบอ่านเองหนักมากๆ
ขยันกว่าคนอื่นนิดนึง
หลายเท่า
แต่เราพูดเหมือนเรา
แต่เราไม่เก่งอะ
ดวงล้วนๆโอเคมาที่ข้อสุดท้ายขายของหน่อยค่ะพี่ๆข้อดีของวิศวะลาดกระบัง
เรา
เดินทางสะดวกอ่ะเพราะว่ามันมันเดินทางได้หลายช่องทางมากการเรียนการสอนจะไม่ค่อยเหมือนใครป้าวิศวะลาดกระบังจะเรียนเร็วกว่าที่อื่น
ยังไม่จบยังไม่จบ
ที่นี่
สังคม
สังคม
อาจารย์อาจารย์กับ
มันดูเป็นกันเอง
สังคมพี่น้อง
เออสังคมพี่น้องอ่ะคือทุกทุกช่วงก้าวในชีวิตเราปีหนึ่งอ่ะจะมีพี่เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากคือพี่เขาจะช่วยเรา
เขาคอยแบบ support เราอะ
แล้วคิดว่ามันอยู่หออยู่หอ
คิดข้อดีทั้งหมดเราไม่เคยเหรอเลยเนาะ
อยู่หอแล้วมันเจอกันบ่อยอะรู้สึกว่า
อืม
ทำให้เราสนิทกันมากขึ้นเลยผมว่า
กินข้าวด้วยกันทุกวันเลย
ทุกมื้อ
ตื่นมาเอาข้าวเช้าก็เจอมึงข้าวเที่ยงก็เจอมึงข้าวเย็นก็เจอมึง
อันนี้เจอมึงอีกแล้ว
อันนี้คือมึงเบื่อ
มึงดูพูดแบบดูเบื่อ
มันดูไม่เหมือนข้อดีอะไม่รู้
ถ้าสมมติว่าน้องๆคนไหนอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร หรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ
คอมเมนต์
คอมเมนต์เลย
<laughs> โอเค คือคนที่ตอบก็คือเราเนี่ยแหละ หรือไม่เพื่อนๆก็อาจจะไปตามตามส่องตามดูแล้วก็อาจจะช่วยตอบประมาณนั้น หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพวกพี่วันนี้ที่มารวมตัวให้ อ่า ถ้าสมมติว่าใครอยากรู้อะไร ใครอยากให้พวกพี่รีวิวอะไร รีวิวสถานที่ รีวิวมอ รีวิวคณะ รีวิวภาคตัวเองหน่อยค่ะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ยิ้มได้